เห็นแล้วค่ะเต็มเลยค่ะคุณ เต็มเลยค่ะอยู่ใต้ต้นเอ่อบลูเบอรี่จ้าต้นโบแบร์ อืมขายาวๆ มันขึ้นมอดบ่ทันได้ได้อยู่จ้า อึ๊บ บัดฝนเช้าตกก็คือแจ้งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นมันสิมืดมันก็บ่ได้มืดเลยตัวละ มันก็แจ้งอยู่จ้า ก็สิเก็บซ่าๆไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็ มันเก็บยากนะจ๊ะก็สิว่าเก็บซ่า มันเก็บบ่ง่าย ต้องจุกให้มันบ่อยากให้ขาขาดนะอุ้ยอันนี้มันเน่าแล้ว บ่อยากให้มันขาขาดจ้ะ คันขาขาดมันก็ได้ตัดทิ่มเบิด มันบ่สวยมาตอนไปเฮ็ดนะ บ่เป็นพืชค่ะแต่ว่าก็ ดอกใหญ่แล้วก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ดอกใหญ่แล้วก็สวยค่ะ บ่เป็นพืช ค่ะ โอ้ยยุงหลายแท้ มาทางนี้ค่ะ อืม มันเน่าตอนน้ำท่วมมันดิเนี่ยพี่น้อง ตอนฝนตกเล็งๆ มันเลยฮากเน่า ก็สิหายากแน่เนาะค่ะ คันคนจำ คันบ่คนเคยมาเก็บก็สิหาบ่พ้อล่ะค่ะ ว้าย เงยหน้าขึ้นจ้า เงยหน้าขึ้นอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยค่ะ พุ่นจ้า เต็มไปแม่ ทุกคนขาเบิ่งเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆงามๆเพีย พี่ค่ะ พี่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  อุ้ย ถอยหลังมา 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 ถ้าจะเหยียบจ้า เอาก้อน เอาก้อนจ้า อุ้ย เบิ่งเลยค่ะ ว่าแล้วเก็บไม่เหยียบเพิ่นอยู่ใต้นี่ มัวแต่ถ่ายรูปค่ะ อือ มัวแต่ถ่ายเบิ่งเลยค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ อ่ะที่รัก มาเอาจ้ะอุ้ยมีดบิดทำไม ดูค่ะ เก็บเลยค่ะ อย่างเร็ว ถ้าว่าอีหยังมาเหยียบมันสงสัยเหยียบตอนเป็นจีพุ่นละเนี่ย โอ้ยเก็บมือซ้ายบ่ถนัด หยุมหัวไปก่อน นี่ค่ะ จุดเอก มีอีกจุดหนึ่งค่ะ ยังเหลืออีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเอก อืม บ่ได้เข้าป่าก็นอนบ่หลับซะแล้วออกป่ามืดก็บ่สนเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าแต่ได้เข้าป่าเนาะจ้ะโอ้ยมันมันฝนตกถึกมันมันเลยกรอบเอริกยกทูเดเอ่อเรงเนาะที่รักเดเฟอร์ดอมแอร์สเปกโซฟุตเซนเดอร์ฟุต
Ja.
อืม Som vi köra förbiก็สมสมอสมาแดน
Mm.
ที่ขับรถผ่านนะคะพี่น้องขับรถผ่านเห็นเหลียงเอื้อเฮออยู่ป่านั่นน่ะแต่ว่าเอ้บ่ได้จอดเก็บค่ะมันก็น้อยซ้ำนี่แหละค่ะซ้ำนี่แหละที่เหลียวเห็นเห็นอยู่ค่ะจุดเห็ดหลายอยู่ค่ะเหลียวเห็นหลายอยู่แฟนต่อเก็บอยู่พุ่นค่ะนี่ตั้งใจมาเฮ็ดมาเฮ็ดคลิปดีค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าตั้งใจมาเก็บเห็ดคักๆเด้อค่ะคลิปนี้เนาะค่ะคลิปนี้แบบว่าคลิปเอ่อมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งค่ะเพราะว่าบ่มีคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเหลือบ่กี่อันเองจ้าเหลืออยู่ที่ต่อเฮ็ดไว้นะคะวันนี้มันสิบ่มีถ้าจะฝนตกมันสิบ่มีเวลามาเฮ็ดเนาะค่ะต่อก็เลยต้องมาป่าเอกใกล้บ้านเนาะค่ะมันน้อยๆเป็นป่าเอกของต่อจ้ะเนี่ยป่าเอกของต่อแต่ว่าคนอื่นมันก็ฮู้คือกันล่ะค่ะแต่ว่าเห็ดมันถ่าต่อคือมาดามบ้านนะเพิ่นว่าล่ะค่ะเห็ดถ่ามาดามค่ะเอาปิดไว้ก่อนเนาะให้เขาขึ้นได้จักหน่อยเราก็จะเดินลงมามุมนี้ก่อนเนาะค่ะขายาวอยู่จ้ะมองนี่มันน้ำสิน้ำท่วมมันไหมน้ำท่วมมันมันก็เลยผู้ให้มันก็เลยหน้าดำคือคนเก็บจักหน่อยเนาะค่ะอู้แต่ว่าขาเขายาวดิขาเขายาวคือสามีอยู่เนาะ <laughs> โอ้มันกรอบคักแม่จ้ะพี่น้องค่ะจับแห้งว่าได้เลยขาขาดกรอบ Kan inte göraไอ้ fort men denมัน sönder så fort เนาะที่รักเนาะ <laughs> บอกว่า varsågod ว่าให้เก็บได้แล้วว่าอืมโอ้ยดูคลิปเบียนดีแล้วกันเหรอ
Ja.
Varför behöver inte?
Jag skulle vara väldigt duktig.
Vi samlar först. Eller hur?
Mm.
Om man samlar behöver inte på klipp ben nu. อืมจันทร์ถึงศุกร์จังสิได้ขายเทียหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าสิเก็บมือละโลสองโลบ่ได้เก็บหลายเนาะค่ะพี่น้องมันแล้วแต่แต่มือใดอากาศดีคันมือใดอากาศดีก็สิได้เป็นเก้าโลสิบโลอยู่ในมือแรงสินะไปไปกับผัวเนาะได้คนละสี่ห้าโลรวมกันก็เป็นเก้าโลสิบโลสินะคะก็จังสิได้ขายถ้ามามือค่ำๆจังซี่บ่ได้ขายดอกค่ะ Jag inte missa โอ้โห gul stora gul här varför jag missa
Prata
Jag พูดมาก สามีต่อว่าต่อพูดมากว่ะ เธอก็ได้เมียพูดมากตั้งแต่ใดพวกก็ซ้ำทีดิดยันไม่อุ้ย เพิ่นนั่งเฝ้าเห็ดให้เมียมา Förut jag kommer här i inte de inte เอ้ย komma jag kommer en gång för i år ปีนี้มาเทอหนึ่งเราจะแต่ว่ามันทันได้ออกตอนนั้น คันเจ็บ มือซ้ายกับบ่ถนัดบ่ถนัดคันเจ็บมือขวากับกล้องกับมือกับไปคนละทาง ลาวก่อนจ้ะ ลาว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  บ่แม่นว่าเลี้ยงบ่ผิดตัวเนาะ คันจับกล้องมือซ้ายบ่ถนัด ตั้งถังผิดทางค่ะ มื้อนี้อาจสิเป็นภาพเลียนลางเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า ต้อเฮ็ดอันภาพ กล้องบ่ภาพนิ่งนะคะ ก็เลยอันนั้น แล้วก็รีบน้ำนะคะรีบน้ำ อุ้ยเด่นเนี่ย อุ้ย ถอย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  ตัวบ่เห็นมันอยู่ใต้หญ้าสิละคันท้ายนั่น คันท้ายกล้องไปนำ บ่เข้ามาจังได้ อยู่นั่นปลายคางนี่ป่า ย่างก็บ่ยาก มีผู้มานำซะแล้ว บ่ได้ย่านแล้ว ยาวเนาะค่ะ เฮ็ดเผิ่งตอนนี้ไปออกทางนั่นนั่นสตอกโฮมเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเผิ่งง่ายหมองแล้วเด้อค่ะ ออกจากแวมลานไปอยู่ทางสตอกโฮมแล้วเด้อค่ะ เก็บมันค่ะเป็นเห็ดเผิ่งเด้อเก็บมวนมันได้อารมณ์ มันได้กรีดกราดไหมพี่น้องมันกรีดกราดก้อนเห็ดมันปูเด้เห็ดมันปูบ่ค่อยได้อารมณ์ปานเห็ดเผิ่ง บ่ได้ไปอารมณ์ปานเห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งเห็นเห็ดเผิ่งหวานแต่ละดอกนี่มันตื่นเต้นแฮง แตก ยังบีบแฮงแตกเอาแตกก็แตก แตกฉันก็บ่ว่า